สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องอีกแล้วครับผม EP ที่ 535 ครับวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับผมสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาดูพระรายการแรกเลยพระรายการแรกนะครับ นี่ครับนำเสนอเลยพระรายการแรกเอาครับ นี่ฮะพระรายการแรกครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่โอ้โหเนื้อหาเก่ามากเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะครับ เนื้อหาเก่านะห้องนี้ นี่ครับ ดูนะครับ โอ้โหหนูเนื้อนี่ฮะนี่ครับเห็นไหม เนื้อหาค่อนข้างเก่าสาแดงขึ้นแบบธรรมชาติมากครับนี่ครับ คือหลวงพ่อเงินในการที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ ใต้ฐานก็มีช่อชนวนเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ดูนะครับ เห็นไหม นี่คือรายการที่หนึ่ง เนื้ออมเขียวๆสวยๆอย่างนี้ครับ นี่ฮะ นี่คือหลวงพ่อเงินรายการที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ โหเนื้อเก่าปึ๊กเลย เอา350ครับผมรายการที่หนึ่งนะ350นี่ครับ เห็นไหม นี่ฮะรายการที่หนึ่ง350ต่อไปรายการที่สองเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะฮะ นี่ เป็นพระรูปหล่อนะครับ ยาขัดเดิมเลย ยาขัดแดงๆฮะตามซอกเห็นไหม นั่งโคแล้วก็นี่เสือครับนี่ฮะ พ่อสมชายวัดเขาสุกิม นี่ครับ เนื้อน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับนี่ฮะเนื้อเขาเป็นแบบนี้เลย แล้วเก่านะ อันนี้ดูง่ายครับนี่ครับ พ่อสมชายวัดเขาสุกิมครับ พระนะฮะพื้นที่นะ ท่านนี้สุดยอดเลยครับนี่ฮะ เก่งนะครับหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ พระอาจารย์สมชายวัดเขาสุกิม จันทบุรีนะครับ เอา350ครับ องค์นี้นะฮะนี่ฮะรายการที่สองต่อโค้ดชัดเจนอุดกิ่งชัดเจนครับนี่ฮะดูง่ายครับ350รายการที่สองพระหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับ ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามเป็น อันนี้เป็นพระสมเด็จนะ สมเด็จพายคู่เงี้ยผมไม่ทราบพระเกจินะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะจาก ถุงซีลครับ นี่ฮะเป็นพระสมเด็จพายคู่นะแล้วเนื้อเขาเนี่ยมวลสารเนี่ยมวลสารขาวๆเนี่ยเยอะมากแล้วเนื้อแห้งแก๊กเลย ดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเป็นพระเกจิสำนักไหนครับนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมสมเด็จพายคู่เงี้ย นี่ครับโอ้แต่เก่าคลาสสิกจริงๆดูนะครับเห็นไหม มวลสารนี่โอ้โหขาวแบบเยอะมากนี่จัดจ้านมากเลยดูนะฮะนี่เห็นไหม โอ้โหพายอย่างเงี้ยนี่ฮะ แล้วดูนะครับเป็นสมเด็จพายคู่เนี่ย นี่ฮะเพิ่งเคยเห็นครับ น่าจะเป็นพระเกจิครับไม่รู้ว่าเกจิ ที่ไหนครับผมพายคู่นี้เอา400แล้วกันครับเนี่ย คือแท้แน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่า สำนักไหนออกครับนี่ฮะวัดไหน นี่เห็นไหมโอ้โหมวลสาร400 บาทครับสมเด็จพรายคู่นะฮะนี่ฮะ โอ้สวยเดิมๆเลยรายการที่3นะครับ ต่อไปรายการที่4เป็นอันนี้พระศิวลีหลวงพ่อ หลวงปู่โตนะฮะพระศิวลีหลวงปู่โตสภาพใช้นะครับนี่ครับสภาพใช้ นี่ฮะอาจจะลื่นมั่งสึกมั่งครับแต่ดูความเก่าดูเนื้ออันนี้เนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะ เนื้อผงใบลานดูนะครับความเก่าคลาสสิก แล้วดูด้านหลังครับยันเนี่ย หลวงปู่โตะนะฮะวัดประดู่ชิมพีดูนะครับเนื้อปิ้นๆนี่ดู นี่ฮะแล้วมีเกศาของ นี่ฮะของหลวงปู่ด้วยนะครับหลวงปู่โตะ เกศาอยู่1หรือ2เส้นนี่นะครับนี่ฮะโผล่มาโอ้คลาสสิกจริงๆนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมเนี่ย เกศาโผล่มาธรรมชาติมากตรงย่ามพายฮะ นี่ฮะ เอา450นะครับนี่ฮะเอา450พระศิวลีหลวงปู่โตะรายการที่4ต่อไป <coughs> รายการที่5ที่5นี่เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อเนียมหรือเปล่านี่ครับเป็นพิมพ์พระคงนะ นี่ครับพระคงแล้วหล่อไม่ค่อยสวยนะครับดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะ ซุ้ม บริเวณตรงปกโพหรือเม็ดนี้เม็ดไข่ปลานะฮะไม่ค่อยเต็มนะฮะแต่ดูเนื้อตะกัวนะครับ <coughs> ตะเข็บข้างมีชัดเจนครับแล้วดูนะฮะตะกัว อย่างเงี้ยโอ้โหคลาสสิกจริงๆนะครับนี่ครับแล้วดูใต้ฐานใช่ไหม นี่ฮะเห็นไหม แล้วดูอย่างนี้ครับ เนี่ย ใช่หลวงพ่อเนียมหรือเปล่าลองพิจารณาดูนะครับ หรือหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบผมก็ไม่ค่อย นี่ฮะไม่ค่อยแน่ใจนะครับเอาเป็นว่า PPFC ครับ นี่ฮะ PPFC รู้หรือทราบที่จัดไปเอา350รายการ ที่5นะครับรายการที่5 350ต่อไปเป็นรายการที่6ที่6นี้เอา นี่ดีกว่าครับ ที่6ผมได้จอบเล็กหลวงพ่อเงินมานะครับ ผ้านี้มันมากและสวยจริงๆดูนะฮะเห็นไหม ดูนะครับเป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงิน ดูใต้ซอกแขนนะครับแล้วดูนะฮะธรรมชาติแล้วดูความเก่า นี่ฮะแล้วดูหู นี่ครับเห็นไหม หูจะแต้มมาเป็น หูปิงบริเวณตรงนี้ครับนี่ฮะ ร่องรอยตรงนี้น่าจะหลุดออกไปครับนี่ครับ แล้วดูนะครับเนื้อข้างหลังเนี่ยโอ้สวยจริง นะฮะจอบหลวงพ่อเงิน เอา350ครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน นี่ครับผม นี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมจอบเล็กหลวงพ่อเงินสวยเดิมๆ350รายการที่6ต่อไปรายการที่7หลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตาสามชายองค์นี้นะฮะตะเข็บเดิมๆแล้วเนื้อเก่าแห้งแก๊กเลย ดูนะครับแล้วดูเนื้อนะ เห็นไหม โอ้โห อันนี้เอา350ก็แล้วกันครับนี่ฮะใต้ฐาน จะร่องรอยการแต่ง ช่อตะไบแล้วก็ดูนี่ครับ ริ้วจีวรนะฮะเนื้อโอ้ พิมพ์ธรรมชาติครับนี่ฮะ เอา350ครับรายการที่7ต่อไปรายการที่8เป็นพระปิดตา นี่ฮะพระปิดตาอันนี้ผม น่าจะตีสายเมืองชนครับเพราะอะไรครับนี่ฮะมวลสารเขา ดูนะ โอ้มวลสารเขาแบบ เยอะมาก นี่ฮะจะเป็นยุค พระเกจิยุคไหนนี่ฮะลองพิจารณาดูครับเป็นหลังแบบแล้วเนื้อนี่โอ้โหแบบ มวลสารเยอะจริงๆนะฮะนี่ฮะ ดูนะครับเป็นพระ ปิดตาหลังแบบนะครับนี่ครับสวยนะครับพระอย่างเงี้ยแล้วเนื้อหาดูนะฮะเห็นไหม เนื้อปึ๊กปักเลยเก่าจริง เอาอันนี้เอา350ครับพระปิดตานะฮะ รายการที่8 350ต่อไปรายการที่9ที่9นี้ก็เป็นพระปิดตานี่ฮะปิดตานี่สายเมืองการครับนี่ฮะ สายเมืองการเนื้อตะกั่วประหลอดเก่าๆเป็น น่าจะเป็นสายวัดหนองบัวนะฮะเมืองการ เอาเป็นว่าพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับนี่ครับ พระ สายหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะฮะพิมพ์ชลูดพิมพ์อะไรเนี่ยนะเป็นเนื้อตะกั่ว ดูโอ้เก่าจริง แล้วมีทองบางๆให้เห็นนะครับนี่ฮะเห็นไหมทอง เอา400ครับนี่ฮะพระ ลึกลับลึกลับอย่างเงี้ย400 บาทดูฮะซอก ความเก่าประหลอด โอ้สุดยอด400 บาทรายการที่9ต่อไปรายการที่10นะครับ ที่10เป็นนี่ครับ นี่เป็นพระนางพญานะฮะพิมพ์นางพญานี่ฮะ ดูนะครับ เขาโค้งนะครับเขาโค้ง แล้วดูนะฮะเม็ดกรวดเม็ดทรายโอ้เต็มไปหมดนะฮะ นี่ โอ้ยพระ จัดจ้านจริงครับเนื้ออย่างเงี้ยดูนะฮะ นี่ครับ เนื้อเขานี่จัดจ้านมากแล้วเนื้อโอ้โหสุดยอด เอา300ครับผมอันนี้เอา300นะนางพญานะครับ300 บาท รายการที่10ต่อไปรายการที่11มาเนี่ยสมเด็จบ้างครับ นี่ครับพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่ พระองค์นี้นะฮะดูนะครับดูความเก่าเขานี่ เห็นไหมครับนี่มี นี่ฮะมีความเก่ามีเศษ มวลสารนะครับนี่ฮะเห็นไหมใต้ฐานเนี่ย ให้เห็นความเก่าความคลาสสิกดู นี่เห็นไหมครับแล้วดูเนื้อนะครับเนื้อเงี้ย เนี่ยมวลสารเห็นไหม ดูนะครับ นี่ครับองค์สมเด็จ โอ้คลาสสิกจริงๆแล้วดูนะฮะนี่คราบลักเก่าเลย นี่ฮะลักเก่าๆเนี่ย ดูนะครับ คลาสสิกมากแล้วดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็ ดูครับเห็นไหมเนื้อหา โอ้ยเนื้อดีมากนะครับนี่ครับ มวลสารจัดจ้านมาก โอ้ นี่ครับเม็ดขาวขุ่นเห็นไหม นี่ฮะ รายการที่11สวยเดิมๆเลยเอา400ครับผมขออนุญาตเปิด400นะครับรายการที่11ต่อไปรายการที่12 12อันนี้เป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับนี่ฮะเป็นกีบบัวแล้วเนื้อคลุกคลุกคลักคลักเห็นไหม นี่คือการหล่อของเขาครับหล่อแบบธรรมชาติ หล่อแบบนี่ฮะ สวยเดิมๆเลยหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวเนี่ยนี่ฮะกีบบัว ดูนะครับด้านหลังเป็นพระปิดตาเห็นไหม นี่ฮะการเท โลหะลงไปเนี่ย มีประกบหน้าประกบหลังอะไรเนี่ยนี่ครับแล้วมีร่องรอยการตัดช่อชนวนนี่สวยเดิมๆครับรายการที่2 450ครับกีบบัวหลวงพ่อโบ้ย ต่อไปรายการที่13เป็น นี่ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนี่ฮะดู ความเก่านะครับดูความเก่าแล้วดูนะฮะเนื้อหา แล้วดูนะครับนี่ฮะแล้วดูพลิกด้านข้าง นี่เห็นไหมพระ โอ้พระสวยมากแล้วเนื้อนี่บอกตรงว่าถึงยุคจริงๆแล้วนี่ครับ เนี่ยหลวงพ่อทบ2491มั้งครับนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหม บึกเลยเนื้อแบบโอ้โหเนื้อ นี่ฮะธรรมชาติ ได้ใจนี่ฮะแล้วใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับร่องรอยการ แต่งตะไบเบาๆแล้วก็นี่ฮะอุดกิ่ง เป็นพระที่คลาสสิกจริงๆแล้วเก่ามากๆแล้วสวยเดิมๆเลยฮะนี่ฮะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบ 1 ใน 5ยอดขุนพลหล่อโบราณนะครับ นี่ฮะของวัดศิลามุง เขาเรียกว่ารูปหล่อหลังตรงนะฮะหลังตรง หายากแล้ว พบเจอน้อยฮะอันนี้เอา มาแบ่งปันพี่ FC ครับหน้าดูใบหน้านะครับเห็นไหม แล้วผ้านี่คลาสสิกจริงอันนี้เอา600 บาทครับขออนุญาตเปิดที่600แล้วเก่าคลาสสิกจริงดูนะ โอ้ยผ่าสุดยอดเลยครับ600 บาทฮะโอ้โหต้องจัดแล้วนะครับ รายการที่13ต่อไปรายการที่14 14เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ฮะพระองค์นี้นี่สวยจริงดูนะครับด้านหลัง ปีแยะเป็นธรรมชาติแล้วดูด้านหน้าครับ ดูนะฮะเนื้อหาดู นี่ฮะแห้งแก๊กเลย ซุ้มผ่าไว้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยดูนะครับเห็นไหม ค่อยไล่นะครับ นี่นะครับ โอ้ยดู แล้วเนื้อหาเขานะครับนี่เห็นไหม ซอกแขนเขาลึกมากเลย แล้วดูนะครับพิมพ์สวยๆแบบนี้ผมว่าถ้าเลี่ยมกรอบยิ่งสวยกว่านี้ครับนี่ฮะ ด้านข้าง ความเก่านะครับ นี่ต้องรอยการปีเป็นธรรมชาตินี่ครับ นี่นะครับพระสมเด็จรายการที่14เอา450ครับผมขออนุญาตเปิดที่450ครับสวยจริงนะองค์นี้ ดูนะฮะ สุดยอดเลยดูด้านหลัง นี่ครับ450สวยจริงๆ ต่อไปรายการที่15ครับ15หลวงพ่อเงินอันนี้พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับจีวรคว่ำลงมา นี่ฮะผมเอา400 บาทแล้วกันครับนี่ครับ ขออนุญาตตามทุนครับผมนี่ครับแล้วเนื้อโอ้โหปึกมากเลย400ราคานี้โหดูนะครับนี่เห็นไหมจุบย่นเก่าจริง400 บาทในการที่15นะครับดูนะครับ ธรรมชาติมากแล้วหล่อเนี่ยเนื้อกงเนื้อเกิน หล่อนี่ครับ สวยเดิมๆเลย เก็บข้างฮะนี่ฮะเอา400ครับรายการที่15นะครับต่อไปรายการที่16 16ได้ตะกรุดมาดอกนึงครับนี่ฮะตะกรุดก็ ประมาณสัก4 นิ้วหรือ3 นิ้ว4 นิ้วนะครับนี่ฮะเป็นตะกรุดถักเชือก นี่ครับถักเชือกไนล่อนเก่านะแล้วเป็นเนื้อทองแดงครับไส้ทองแดงเนี่ย บางคนก็บอกหลวงพ่อจงบางคนก็บอก หลวงพ่อเขียนหรือหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทองนะอันตะกรุดนี้ผมไม่แม่นจริงๆฮะ นี่ฮะเอาให้พี่ๆ FC พิจารณาใส่จนเขียวเลยนี่ฮะแล้วดูหัวตะกรุดเนี่ยบางนะครับ นี่ครับตะกรุดนะฮะตะกรุด ดูนะฮะเห็นไหม พัน รอบบางมาก แล้วลายตะกรุดนะฮะจำลายตะกรุดให้ได้แล้วเก่าจริงนี่ฮะตะกรุดดอกนี้ครับเอา อันนี้เอา600 บาทนะครับตะกรุดนะฮะเครื่องราง นี่ครับเครื่องรางสวยจริงนะนี่ฮะเก่า ดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โหดูความเก่าเขา โอ้ราคานี้น่ารักมากนะครับนี่ฮะตะกรุด รายการที่16ต่อไปรายการที่17อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ นิยมนะครับดูนะฮะนิยม หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะผ่านการใช้ นี่ฮะผ่านการใช้มาของ องค์พระหลวงพ่อเงินนะครับโอ้สุดยอดเลยฮะความเก่านี่เขาได้อยู่แล้วนะฮะนี่ความเก่าเขาเห็นไหม ปึ๊กเลยเอา400ครับนี่ฮะเอา400รายการที่17นะครับดูนะครับเอา400 บาทหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่18เป็นลูกอมชานหมากเลี่ยมเงินนะฮะนี่ฮะลูกอมชานหมากเนี่ยเลี่ยมเงินหุ้มทอง สวยเดิมๆนะครับดูนะฮะ โอ้โหดูการเลี่ยมเงินหนาปึ๊กเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ไม่รู้ที่จริงๆนะนี่ฮะเป็นลูกอมชานหมากแล้วหุ้มทองไว้ครับหุ้มกระดาษแล้วหุ้มทองตรงนี้ให้ดูตรงนี้เป็นเนี่ยหุ้มทองแล้วชานหมาก อย่างเงี้ยผมว่าเก่าแน่นอนครับเก่าจริงเอา700ครับพร้อมเลี่ยมเงินขึ้นคอได้เลยฮะนี่ฮะ700 บาทโอ้โหต้องจัดแล้วครับรายการที่18ต่อไป19นี่เบี้ยแก้หลวงปู่เจือนะฮะเบี้ยแก้หลวงปู่เจือเป็นเบี้ยหุ้มตะกั่วนะฮะจานเดิมๆเลยดูเห็นไหม เป็นเบี้ยหุ้มตะกั่วข้างในมีประหลอด นี่ฮะการันตีประหลอดให้นะครับนี่ครับมีประหลอดจริงๆวิ่งดุบๆเลยนะฮะ นี่ครับเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางเอาอันนี้เอา450ก็แล้วกันครับ นี่ครับเบี้ยแก้หลวงปู่เจือ450ต่อไปรายการที่20นี่ฮะหลวงพ่ออุปสีหลวงพ่ออุปสีนี่เอา400ครับผมเอานี่ครับจัดไป400 บาท ดูนะครับเห็นไหม พระสวยเดิมๆเลยนะนี่ครับ เราเหรียญสภาพแบบ อาจจะใช้เอามั่งครับธรรมชาติของนี่ฮะการเวลาดูหู นี่ฮะ400 บาทโอภาสีสวยเดิมๆเลย นี่ฮะคลาสสิกมากแล้วดูง่ายจริง ดูผิวพระดูเม็ดประคำเรียงเม็ดเลยฮะ400ครับโอภาสีรายการที่20ต่อไปรายการที่21อุปคุตนะฮะอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับนี่จังหวัดสุพรรณนะ ผ้าอย่างเงี้ยดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะพ่ออิ่มวัดหัวเขา ชัดเจนเลยครับเนี่ยการตัดช่อชนวนแล้วแต่งเก่า ดูนะครับพระจะมีเม็ดขี้เบ้าฝังอยู่นะฮะนี่แต่งเก่าจริง ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหพระเก่าคลาสสิกเนี่ย นี่ฮะ คลาสสิกจริงๆหล่อโบราณนะครับนี่ฮะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเอา500นะครับอันนี้500 บาท ดูนะฮะคลาสสิกมากอุปคุต นี่ฮะศิลปะ อุปคุตของหลวงพ่ออิ่ม เนื้อหายันนะครับอู้คลาสสิกมากเอา500 บาทหลวงพ่ออิ่มนะฮะต่อไปรายการที่22สมเด็จอันนี้สมเด็จนะครับสมเด็จ แกะเลยนะครับเป็นพระสมเด็จของ ที่ไหนลองมาดูกันครับนี่ฮะดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ได้มาแบบนี้ครับสมเด็จโอ้โห นี่ครับพระสมเด็จนะฮะพลิกปั๊บนี่ครับนี่ครับ โอ้โห ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีร่องรอยหลุดออกไปนิดนึงแต่เนื้อแก่งจริงๆนะฮะนี่ฮะผมจะให้ดูเนื้อแก่งมากๆเลย แล้วดูนะฮะด้านข้างเห็นไหมครับ นี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับสมเด็จแบบเนี้ย เนี่ย มีคราบความเก่าดูคราบธรรมชาตินะครับนี่ เห็นไหม โอ้ยพระอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้หลุดออกไปเนื้อแกร่งจริงๆนี่ฮะ เห็นไหมครับ แล้วดู เนี่ยโอ้โหสุดยอด นี่ฮะพระเก่าคลาสสิกแล้วก็มีคราบความเก่าเขาเนี่ยปกคลุมไปด้วย องค์พระเนี่ยเราดูพลิกด้านหลัง นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ สมเด็จองค์นี้เอา400ครับผมรายการที่22 400 บาทครับ นี่ฮะ400ต่อไปรายการที่23โอ้400นี่น่าจัดครับผม พระสวยเดิมๆเลยคลาสสิกมาก ต่อไปรายการที่23 23เป็น นี่ครับ23เป็นพระปิดตาพิมพ์จิ๋วนะดูนะฮะพิมพ์จิ๋วองค์เล็กมากเล็กน่ารักจริงๆดูนะครับ เนื้อหาเนี่ยทองเดิมทองเก่าๆเงี้ย เนี่ยหลังแบบด้วยครับโอ้โหเนื้อเก่าจริงพิมพ์จิ๋วนะจิ๋วมากเลย นี่ครับจิ๋วไม่จิ๋วดูปลายนิ้วผมเห็นไหม นี่นะฮะผมจะให้ดูชัดๆเลย อันนี้ ไม่ทราบที่จริงๆนะฮะ นี่ครับพิมพ์จิ๋ว น่ารักหลังแบบครับ โอ้น้อยมากที่จะเจอแบบนี้ฮะเล็กๆเงี้ย นี่ครับลงทองเดิมๆเลย สวยเก่ามากจิ๋วน่ารักอย่างนี้จัดไปครับเอา350ครับผม นี่ฮะปิดตาพิมพ์จิ๋วรายการที่23ต่อไปรายการที่24เป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ฮะพิมพ์นิยม เนื้อหาลึกๆนี่มีเม็ดเขาเรียกว่าเม็ดอะไรเม็ด เม็ดขี้เบ้านะครับนี่ฮะขี้เบ้าตรงสังกติดำๆนี่ฮะแล้วก็ดู ธรรมชาตินะครับนี่ลึกๆเลย พิมพ์อย่างเงี้ยเนี่ยเนื้อเกินบริเวณนี้ฮะแล้วดู นี่ฮะโอ้โหลึกมาก แล้วดูนะครับ ด้านหลังเห็นไหม ธรรมชาติจริงการหล่อนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหคลาสสิกจริงๆฮะนี่ฮะ เนื้อเขาออกสวยมาก นี่คือ พิมพ์นิยมนะครับใต้ฐานชัดเจนครับการ ยุบย่นการแต่ง อันนี้เอา400ก็แล้วกันครับ400 บาทนะครับพิมพ์นิยม เนื้อหาค่อนข้างเก่าๆนะ400รายการที่4ต่อไปรายการที่25 25เป็น นี่ครับอันนี้เป็น หลวงปู่ทวด อันนี้หลุดจองนะครับผมหลวงปู่ทวดปี24บล็อกมีบอลนะฮะสวยเดิมๆเลย นี่ครับสวยเดิมๆเลยนะ นี่เห็นไหม มี เขาเรียกว่าเม็ดแร่ ระยิบระยับ อันนี้เอา700 บาทนะครับนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่700ตามทุนนิดนึงครับผม นี่ฮะหน้าใหญ่ ลึกๆนะฮะองค์นี้ครับสวยเดิมๆเลย700 บาทรายการที่5ต่อไปรายการที่26 26อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ นี่ฮะดู นี่ครับดูเนื้อนะเนื้อมันจะมีหยุ่มๆแล้วก็ดูนี่ครับตะเข็บข้างเห็นไหม แล้วดูความเก่าเขาย่นเห็นไหมครับนี่ฮะตะเข็บข้าง แล้วดูนะครับเห็นไหมครับเนื้อเกิน ธรรมชาติจริงดู เห็นไหมพระผ่านการใช้มานะครับเห็นตะเข็บไหมครับนี่ครับ ถึงผ่านการโอ้โหนี่ตรงนี้ ผ่านการใช้มายังเห็นนะสาแดงครับอันนี้สาแดงขึ้นธรรมชาติจริงดูเห็นไหม เนี่ยตะเข็บขึ้นสาแดง ดูตรงนี้ครับเห็นไหมโอ้โหเก่าจริงอ่ะ เงินองค์นี้เนี่ย ดูนะฮะเคอะเก่าๆเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนี่ฮะ นี่ฮะ สาแดงแล้วดูใต้ฐานนะครับเห็นไหม สาแดงขึ้นธรรมชาติจริงแล้วสวยมากครับเอา400ครับผมอันนี้เอา400นะหลวงพ่อเงินนะฮะจัดไปครับรายการที่6 400รายการที่27 27เป็นหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทองครับ อันนี้นะหลุดจองเหมือนกันครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นยุคต้นๆหรือรุ่นแรกๆของท่านครับ249กว่านะผมว่านะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ดูนะ โอ้โหดูการแต่งตะไบดูตะเข็บดูเนื้อหานะครับนี่ฮะ สวยนะครับผ้าอย่างเงี้ยดู แล้วอุดผงเงี้ยดูนะฮะเห็นไหม การแต่งตะไบอุดผงลองเทียบพิมพ์ดูนะครับแคปรูปแล้วเทียบพิมพ์หาข้อมูลได้เลยครับนี่ฮะ ปู่สุขวัดโพธิ์ทองเนี่ยเอา900ครับ อันนี้ขอราคานิดนึงนะครับผมขออนุญาตเปิด900นะครับนี่ฮะเนื่องจากพระนี่ฮะ ค่อนข้างพบเจอน้อยครับ เห็นไหม โอ้คลาสสิกจริงๆรายการที่7 900 บาทต่อไปรายการที่8 28เป็นพระสมเด็จอันนี้เป็น น่าจะเป็นพิมพ์ฐานคู่นะเราดูความเก่าฮะนี่ฮะ ความเก่าธรรมชาติ ดูนะครับเห็นไหมเนื้อหาดีมากเลย นี่ เห็นไหมครับ ไปดูด้านข้างครับเห็นไหมไล่ ด้านข้างไป ภาพด้านหลังครับนี่ฮะ สวยนะครับภาพแบบเนี้ยนี่ครับ โอ้โหดู เนี่ยด้านหลังเนี่ย แกร่งนุ่มจริง นี่ฮะสมเด็จฐานคู่450ครับผมขออนุญาตเปิดที่450นี่ฮะลองพิจารณาดูครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมรายการที่8 450ต่อไปรายการที่9 29สมเด็จอันนี้สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ ดูนะฮะ ดูมวลสารเขา นี่เห็นไหม มวลสารเนี่ยส่องลึกๆปั๊บเห็นโหมวลสารเยอะมาก เม็ดแดงครับนี่ครับเม็ดแดง เม็ดขาวเม็ดดำเนี่ยนี่เม็ดขาวนี่เม็ดแดงเห็นไหม เราดูนะครับธรรมชาติเนื้อดูด้านข้าง โอ้โหเนื้อปึกเลย ด้านหลังครับสวยจริงนี่ฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยพระสมเด็จ โอ้โหมี เป็นเนื้อจัดจ้านมากครับนี่ฮะขนาดพระ ผ่านการใช้ไม่เยอะนะฮะนี่ฮะดูเนื้อนะครับเห็นไหม เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดง ครบวงจรครับนี่คือสมเด็จนะฮะรายการที่29ครับ สวยนะผมว่าอย่างเงี้ยนี่ฮะ เอา450ครับผม29นะต่อไปรายการที่30นะครับ30เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนี่ครับ30อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับดูนะฮะดูความเก่า ดูซอกแขนดูนะฮะโอ้โหพา นี่ฮะ ดูนะฮะวงแขนของ องค์สมเด็จนะครับแล้วดู นี่เห็นไหม เสียนเกต นี่ฮะพิมพ์ โอ้ยเนื้อดูตรงฐานนะครับนี่ฮะฐานสวยจริงๆครับนี่เห็นไหมเนื้อหาปึ๊กเลย เราดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ นี่ความเก่าเขา ด้านหลังนะฮะดูนะครับธรรมชาติเลย นี่เม็ดมวลสารนะครับดูความเก่า อุ้ยนี่ฮะสุดยอดเลยฮะสมเด็จองค์นี้นะฮะ โอ้สวยจริงๆนี่ครับโอ้ชอบเลยครับนี่ฮะ400ครับอันนี้เอา400นะครับองค์นี้นะขออนุญาตเป็นที่400ครับ ต่อไปรายการที่31เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะเป็นพิมพ์นิยมสวยด้วยครับภาพนี้ดูนะฮะเนื้อเขาย่นธรรมชาติจริงนี่ฮะ นี่เห็นไหมเราดูนะครับ เห็นไหมครับ ใบหน้าเนื้อย่นเราดู นี่ฮะหน้าแข้งดูความเก่านะ โอ้ภาพนี้อยู่ในเลี่ยมสวยมากเลยเราดูด้านหลังนะครับเห็นไหม สาแดงขึ้นธรรมชาติเลยอันนี้คือสาแดงเขานะ เป็นธรรมชาติจริงครับดูนะฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะยุบย่น ใต้ฐานครับใต้ฐาน แต่งเรียบครับนี่ฮะมีตะไบบางๆให้เห็นแต่งเรียบเห็นไหมครับ นี่คือสุดยอดเลยครับของหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ ดูโอ้โหคลาสสิกมากๆดูนะครับเห็นไหม นี่ครับ อันนี้ขอราคานิดนึงนะครับ เอา600 บาทนะครับ600นะฮะ พระอยู่ในเลี่ยมแล้วสวยจริงพิมพ์แบบโอ้โหสุดยอดเลย600ครับรายการที่31ต่อไปรายการที่32รายการสุดท้ายแล้วครับนี่ฮะ อันนี้ผมได้เสือมาครับเสือนี่ฮะเสือ เป็น หลวงพ่อสายครับหลวงพ่อสายวัดคลองด่านนะครับอันนี้เป็นกระดูกแกะครับผม กระดูกแกะเสือนะครับหลวงพ่อสายวัดคลองด่านดูนะฮะศิลปะในการแกะ นี่ครับดูนะครับแล้วความฉ่ำความเก่านี่ฮะเห็นไหม กระดูกนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ หลวงพ่อปานเนี่ยนี่ฮะจะเอากระดูก มาแกะครับ เพราะว่าสมัยนี้ไม่มีแล้วครับเขี้ยวเสือหายากมากครับ ต้องเป็นกระดูกแกะ ของหลวงพ่อสายวัดคลองด่านครับลูกศิษย์หลวงหาหลวงพ่อปาน พระน่าใช้นะครับพ่อร่องรอยมีจานด้วยเนี่ยจานเดิมๆเลย นี่ฮะ เห็นไหม นี่ครับจานเดิมๆของหลวงพ่อสายครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับหลวงพ่อสายวัดคลองด่านนะครับผมลูกศิษย์ลูกหานี่ฮะ ของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านครับนี่เห็นไหมโอ้จานอักขระชัดเจนครับสวยงามมากไอ้จานใต้ฐานนะ เป็นกระดูกแกะรูปเสือนะครับเห็นไหมแกะง่ายๆแกะสวยๆ ฉ่ำๆเก่าๆนี้แล้วเชือกดูการห้อยเชือกไหม สมัยก่อนนะเห็นไหมนี่ฮะเชือกป่านเนี่ย คลาสสิกจริงๆอันนี้เอา1,300ครับขออนุญาตเปิดที่1,300นะ นี่ฮะเป็นเสือที่น่าใช้จริงหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อสายนะฮะอันนี้เป็นลูกศิษย์ครับหลวงพ่อสายวัดคลองด่าน โอ้พระดูนะฮะน่าใช้ครับลองแคปรูปเทียบพิมพ์ดูนะครับนี่ฮะแล้วร่องรอยการจานดูนะครับ นี่1,300ครับผมรายการสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับผม หากมีพี่ใดครับสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามโทรมาขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรมาปิดกันได้ที่เบอร์ นี่ฮะ 0892141595 นะครับผมวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ